สวัสดีครับผมโกโก้มิวสิกนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆถามกันมาว่าอยากจะให้ผมลองไมค์ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาไมค์ลอยชุดละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท อ่าผมก็นี่ได้ตัวนี้มานะโปรพัทนะ ได้มาเยอะพอสมควรนะ ไม่ถึงพันบาทใช่ไหมก็จะรีวิวให้กันเลย แกะกล่องนะครับนี่นะครับแกะกล่องออกมา อย่างแรกที่เราจะได้ก็คือ ถ่านสองก้อนนะ อย่างที่สองก็คือ นี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ของไมค์ อย่างที่สามก็ เป็นไมค์ลอยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆเห็นกันไหมครับ อ่า อ่าวันนี้ผมได้ใช้ตู้ของ ที ดี เค ลองครับเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ผมขี้เกียจต่อชุดใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองให้ฟังนะครับ อย่างที่สี่ก็คือ อันนี้ที่ชาร์จนะไม่ต้องพูดถึง อย่างที่สี่นี่สำคัญนะครับ นี่นะครับเป็นตัวเครื่อง รับสัญญาณเราเปิดปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาแบตเตอรี่มันใส่เข้าไปนะครับ นี่ ปรับ แล้วก็ปิดนะครับ ปรับนี่ จะเห็นว่าเรากดเปิดแล้วเนี่ย กดค้างไว้นิดนึงนะครับแล้วตัวเครื่องจะเปิดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ย ไปเสียบกับช่องไมค์หรือหลังลำโพงก็ได้เดี๋ยวผมเปิดลำโพงผมก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยผมจะวางไมค์ไว้ตรงนี้นะนี่เดี๋ยวผมเปิดลำโพงผมก่อน ผมจะตั้งเสียงไว้ตรงกลางหมดเลยนะ ปึ๊บเสียบไปปึ๊บ ปึ๊บอย่างแรกนะครับ เราก็ต้องไปหาถ่านมาใส่ก่อน เดี๋ยวผมใส่ถ่านแป๊บนึงนะครับ ผมก็ได้ใส่ถ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเสียงดูนะครับเสียงผมเปิดไว้แฟลตหมดเลยนะครับ สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเดินไปข้างนอกนะประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับ ฮัลโหลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาตอนนี้ผมเดินออกมาไกลอยู่นะครับยี่สิบจะยี่สิบเมตรแล้วนะครับ ก็ยังได้ยินอยู่ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะหลุดหรือไม่หลุดนะเสียง ตอนนี้ประมาณยี่สิบเมตรครับที่ผมอยู่นะครับ เพราะว่าเราใช้งานจริงอะมันไม่น่าจะถึงยี่สิบเมตรหรอกนะครับ อ่าเพื่อนๆลองดูในคลิปเอานะผมไม่รู้นะว่ามันหายหรือขาดยังไงเปล่าอ่าเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปแล้วนะครับ อ่าได้ยินนะเพื่อนๆผมกลับมาแล้ว สวัสดีครับไมค์มันก็จะหอหน่อยครับเพราะมันอยู่หน้าตู้นะผมเปิดแฟลชนะ เดี๋ยวมาสรุปราคากันเลยนะครับ อ่าสรุปราคากันเลยนะครับ ตัวนี้ ผมขายราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทรวมส่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับ อ่าผมมีของพร้อมส่งนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ รวมส่งนะครับ สวัสดีครับ